สนับสนุนโดย All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อยคุ้มค่า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ภาคใต้ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักอีก 1 วันค่ะ เพราะว่ายังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหย่อมนี้นะคะ วันนี้จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามัน ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคใต้ค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้ในวันนี้ค่ะ ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไล่ลงมาเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะคะ และในวันพรุ่งนี้ค่ะ แนวโน้มของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้ก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามัน เพราะฉะนั้นเมื่อเคลื่อนห่างออกจากบ้านเราไป แนวโน้มฝนก็จะเริ่มลดลงนะคะ ส่วนเรื่องของลมหนาวค่ะ หลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็นสัญญาณของอากาศที่จะเย็นต่อเนื่องกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ จะส่งผลทำให้ช่วงวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมนี้บ้านเราเย็นลงได้อีกเล็กน้อยนะคะ โดยทางภาคอีสานค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เย็นลงได้ 1-3 องศา ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพเย็นลงเล็กน้อยประมาณ 1-2 องศาค่ะ ทีนี้มาตรวจสอบอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มที่พื้นที่ภาคเหนือนะคะ วันนี้ค่ะยังมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18 องศา แต่ตอนกลางวันแดดแรงนะคะ สูงสุด 34 องศา บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนในช่วงวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคม ภาคเหนือเย็นลงได้เล็กน้อย 1-2 องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานวันนี้มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ส่วนมากจะทางตอนบนของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17 องศา สูงสุด 33 องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนทางตอนล่างของภาคอาจมีฝนได้เล็กน้อยเป็นบางแห่ง และลมหนาวระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมานะคะทำให้หลายจังหวัดอากาศเย็นลงได้อีกเล็กน้อย 1-3 องศาค่ะ ขณะที่ภาคกลางวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วน มีฝนได้เล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 22 องศา สูงสุด 34 องศา และพรุ่งนี้อากาศจะเย็นลงได้เล็กน้อยประมาณ 1-2 องศาค่ะ ภาคตะวันออกเช้านี้มีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศา สูงสุด 34 องศาค่ะ ช่วงนี้ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ว่าจุดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า 1 เมตร ส่วนช่วงวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมนี้เย็นลงเล็กน้อย 1-3 องศาค่ะ ภาคใต้วันนี้ยังมีฝนตกหนักประมาณ60%ถึง 80%ของพื้นที่นะคะ บริเวณที่ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก และอาจมีน้ำท่วมขังได้ในระยะสั้น คือที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง ส่วนพรุ่งนี้แนวโน้มฝนจะเริ่มลดลง และคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ วันนี้ยังมีเมฆเป็นส่วนมาก อาจมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ 24 องศา สูงสุด 33 องศา พรุ่งนี้อากาศจะเย็นลงได้อีกเล็กน้อย 1-2 องศานะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ